สวัสดีค่ะ ที่นี่ไอซ์แลนด์นะคะ วันนี้อากาศไม่ดีค่ะ หิมะตก ลมแรง ช่วยกด subscribe subscribe ให้ด้วยนะคะ อัมพร iceland channel หิมะ สวยสวยสวย สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ รอบๆไอซ์แลนด์ มีแต่หิมะ เดี๋ยวจะให้ดูหิมะนะคะ อากาศเย็นมากเลย อากาศเย็นมากจ้า ดูลมแรงอากาศไม่ดีค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไอซ์แลนด์ ลมแรงค่ะ จะปลิวเลยนะคะเนี่ยลมแรงมากเลยค่ะไอซ์แลนด์